ความ ยาวก็คือ3 เมตรครึ่งแล้วก็ทบกันแบบนี้ส่วนความกว้างก็ ลองพาดตัวดูแล้วก็นะคะลองล้อมที่เอวดูแล้วก็มัดตรงนี้แล้ว ให้ คือไม่ต้องถึงพื้นมากเอาแค่ตาตุ่มจะดีมากนะคะค่ะแล้วก็พับลงไปเลย ภายใน10วิ10 9 8 7 6แม่5 4เร็ว3ค่ะ2 1 0ค่ะแล้วก็ยัดลงไปไหนยัดลงไปลูกต่อด้วยวิธีการเก็บให้เรียบร้อยก็คือยัดลงไปอ่ะแล้วก็ใส่เข็มขัดค่ะใส่เข็มขัดแล้วก็ไหนลองลงเหลี่ยมสิลูกอ้อยลงเหลี่ยมก่อนลงเหลี่ยม พอตอนลงเหลี่ยมมันก็ต้องขยายหางเนาะค่ะแล้วก็ดึงข้างหน้ายกหน้าหน่อยขยายตรงนั้นนิดนึงอ่ะถ้าเป็นโขนก็จะยกเยอะหน่อยนะอ่ะเดี๋ยวเป็นละครก็นิดเดียวหรือไม่ต้องยกเลยก็ได้ เพราะว่าถ้าสัดส่วนแล้วมันไม่ถึงตะตุ่ม โอเคเป็นการเรียบร้อยนะคะอ่ะ5 4 3 2 1ไหนลองเดินสิคะเรียบร้อยแล้วลองเดินมาข้างหน้า สวัสดีค่ะ เดินมาที่หันหน้าไปที่กระจกเลยลูกหันหน้าไปที่กระจกแล้วก็สวัสดีค่ะ ตั้งท่ารำ ท่ารำเพลงเร็วลองตั้งท่ารำ นี่ค่ะก็เท่ากันนะคะค่ะหรือไม่ไหนลองเดินสิลูก เดินถ้ามันขัดก็อาจจะพับขึ้นได้หรือว่าถ้าไม่ขัดก็ไม่ต้องพับไหนลองทำลักษณะการพับหัวเข่าสิลูกพับ พับโอเคถ้าสองข้างสิ ไหนลองเดินสิคะ เดินมาข้างหน้า5 9เริ่มขัดแล้วก็ผ่อนได้หย่อนได้นะคะตรงนี้ก็เรียบร้อยหันหน้ามาค่ะลูกเท้าสะเอวเหลื่อมเท้าขวา